สวัสดีค่ะ อภินันท์ปานเจียง จากกองคลังสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัย songkla นครินทร์นะคะ สำหรับ EP ที่ 5 นี้นะคะ เราจะพูดถึงการเงินและการบริหารงบประมาณค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงสำหรับครั้งนี้นะคะ ก็คือการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติงานค่ะ ขั้นตอนการเบิกจ่ายนะคะ บุคลากรของมหาวิทยาลัยต้องขออนุมัติการเดินทางไปปฏิบัติงาน นักศึกษาต้องขออนุมัติใช้เงินในการเดินทางจากผู้มีอำนาจอนุมัติการใช้เงิน รายการค่าใช้จ่ายที่จะเบิกจ่ายได้ ก็จะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเช่าที่พัก ค่ายานพาหนะ ค่าลงทะเบียน และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นในการเดินทาง สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องหลักฐานการเบิกจ่ายค่ะ อันดับแรกหนังสือขออนุมัติเดินทาง หรือหนังสือขออนุมัติใช้เงินของนักศึกษา ค่าโดยสารเครื่องบิน แนบใบเสร็จรับเงิน หรือใบรับเงินที่พิมพ์จากระบบอิเล็กทรอนิกส์ ค่าใช้จ่ายที่เบิกไม่ได้คือ ค่าเลือกที่นั่ง ค่าอาหาร ค่าประกันชีวิต ค่าโดยสารยานพาหนะประจำทาง รถรับจ้าง แนบใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน ค่ารถไฟ รถทัวร์ เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง โดยแนบหลักฐานการจ่ายและใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงิน สำหรับค่าเช่าที่พักนะคะ แนบใบเสร็จรับเงิน หรือใบแจ้งรายการของโรงแรม ที่ระบุรายละเอียดการเข้าพัก สำหรับข้อพึงระวัง ค่าเช่ายานพาหนะ และค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ต้องดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ค่ะ สำหรับอัตราการเบิกจ่ายค่าเช่าที่พัก เราก็จะมีด้วยกันหลายอัตรา มีห้องพักเดี่ยว ห้องพักคู่นะคะ แล้วก็แบบเหมาจ่าย แต่สำหรับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทั่วไป สามารถเบิกค่าใช้จ่ายเดินทางได้ในอัตราห้องพักเดี่ยว 1,600 บาท ห้องพักคู่ 900 บาท หรือจะเลือกแบบเหมาจ่าย 600 บาทก็ได้นะคะ สำหรับค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะ เบิกจ่ายได้ 300 บาทต่อวัน การนับค่าเบี้ยเลี้ยงนะคะ จะมีเป็น 2 กรณี กรณีแรกจะเป็นกรณีพักแรม นับ 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน ก็จะเบิกจ่ายได้ 300 บาทนะคะ ถ้าไม่ถึง 24 ชั่วโมง แต่นับได้เกิน 12 ชั่วโมง ให้นับเป็น 1 วันนะคะสำหรับกรณีไม่พักแรมนะคะ นับได้เกิน 12 ชั่วโมง นับเป็น 1 วันนะคะนับได้ไม่ถึง 12 ชั่วโมง แต่เกิน 6 ชั่วโมง ให้นับเป็นครึ่งวัน คือเบิกจ่ายได้ 150 บาทค่ะ สำหรับรายละเอียดแบบฟอร์มการเบิกจ่าย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ หรือสแกน QR Code ค่ะ สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ จะพูดถึงค่าใช้จ่ายว่าด้วยการฝึกอบรม การจัดงานและการจัดประชุมค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมกรณีเป็นผู้จัดนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องดังนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้และตกแต่งสถานที่นะคะ ค่าใช้จ่ายในพิธีเปิดปิดการฝึกอบรม ค่าวัสดุเครื่องเขียนและอุปกรณ์ ค่าประกาศนียบัตร ค่าถ่ายเอกสาร ค่าสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ ค่าหนังสือสำหรับผู้เข้ารับฝึกอบรม ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสาร รวมถึงค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ผู้จัดจะต้องดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 นะคะ ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะต้องเบิกจ่ายตามอัตราที่กำหนดนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนของค่ากระเป๋า หรือสิ่งที่ใช้ในบรรจุเอกสารสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกินอัตราใบละ 300 บาท ค่าของสมนาคุณในการดูงาน อันนี้ก็เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงนะคะ ไม่เกินแห่งละ 1,500 บาทค่ะสำหรับค่าอาหารและค่าที่พักนะคะ ก็มีรายละเอียดตามที่แสดงในตารางนี้นะคะ ค่ะและตารางนี้จะเป็นรายละเอียดค่าสมนาคุณวิทยากรค่ะ วิธีการนับชั่วโมงเพื่อคำนวณค่าสมนาคุณวิทยากร ให้นับตามเวลาที่กำหนดในตารางการฝึกอบรมนะคะ ไม่ต้องหักเวลาที่พักรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่มสำหรับชั่วโมงการฝึกอบรมต้องไม่น้อยกว่า 50 นาที ชั่วโมงการฝึกอบรมที่ไม่ถึง 50 นาที แต่ไม่น้อยกว่า 25 นาที ให้เบิกจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรได้กึ่งหนึ่ง ค่ะหลักเกณฑ์การจ่ายค่าสมนาคุณวิทยากรนะคะ ถ้าเป็นการบรรยายนะคะ ก็จะจ่ายได้ไม่เกิน 1 คนนะคะสำหรับการอภิปรายหรือสัมมนาเป็นคณะจ่ายได้ไม่เกิน 5 คนนะคะ โดยรวมผู้ดำเนินการอภิปรายหรือสัมมนาที่ทำหน้าที่เช่นเดียวกับวิทยากรนะคะ สำหรับในลักษณะการแบ่งกลุ่มฝึกภาคปฏิบัติ แบ่งกลุ่มอภิปรายหรือสัมมนาหรือแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมนะคะ ก็จ่ายได้ไม่เกินกลุ่มละ 2 คนนะคะ จะกี่กลุ่มก็ได้นะคะ ตามบริบทของเนื้อหานะคะ กรณีที่มีจำนวนวิทยากรเกินกว่าที่กำหนด ต้องเฉลี่ยจ่ายภายในวงเงินที่เบิกได้ตามหลักเกณฑ์ข้างต้นนี้นะคะ สำหรับองค์ประกอบของใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้องนะคะ จะต้องประกอบด้วยสิ่งสำคัญเหล่านี้ 5 อย่างนะคะที่ต้องมีนะคะ อันดับแรกก็คือชื่อสถานที่อยู่ หรือที่ทำการของผู้รับเงินนะคะ และ 2 วันเดือนปีที่รับเงินนะคะ 3. รายการแสดงการรับเงินระบุว่าเป็นค่าอะไรนะคะ 4. จำนวนเงินทั้งตัวเลขและตัวอักษร อันนี้สำคัญนะคะ ต้องมีทั้งตัวเลขและตัวอักษรนะคะ 5. ลายมือชื่อผู้รับเงินนะคะ ค่ะ กรณีการจ่ายเงินรายการใดนะคะ ซึ่งตามลักษณะไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินได้ ให้ใช้ใบสำคัญรับเงิน ซึ่งผู้รับเงินออกให้เป็นหลักฐานการจ่าย หรือให้ผู้จ่ายเงินทำใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนการจัดฝึกอบรม ประชุมและจัดงานนะคะ ค่ะและสุดท้ายหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ